ไอติม8สีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูนะคะ นี่ ก็คงจะตรงไปนะ เขาให้เปิดเอาเองนะจ๊ะ โอ้ แล้ว ไปสั่งไอติมตรงไหนได้ ตรงไหน ตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนอย่าหลง นี่เขาชี้มาทางนี้เด้อ มันอยู่ด้านหน้าจ้ะ
เลื่อน
นี่มีห้องน้ำด้วยเข้าปะ
อร่อยมาก
ไอติมอร่อยมาก
นี่นี่ชี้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 นี่ วัน
หมดจะรู้
800 เยน โอเค เอานี้นะคะ 800 เยน
แป้งอะไร
แป้งอันนี้สตรอเบอรี่ มันเป็นแป้งโฟม
ชีส
ไอ้นี่แป้งอะไร ไอ้นี่มัน ถ้วยคนละอย่าง
เอาอยู่เนี่ยอันนี้
นี่นะคะ ชั้นที่1 ชั้นที่2 บลูเบอร์รี่ ชั้นที่3 สตรอเบอรี่ ชั้นที่4เป็นอะไร ไม่แน่ใจ ฮ่าฮ่าฮ่า ชั้นที่5เป็นไอศกรีม พรีเมียมไอศกรีม โอ้ ช็อกโกแลต อ๋อ สีส้มเป็นเมลอนนะจ๊ะ โอ้ ยาวยาวและใหญ่มากนะ Thank you โอ้โห เยอะใหญ่มากเลย ว้าว
ไปข้างนอกไหม
หอมอ่ะ ไอศกรีม ไอศกรีม อุ้ย มันจะละลายแล้วจ้ะ มันจ่วยมาก เปิดประตูให้ด้วย ไปเลยฮะ ข้างนอกก็จะเย็นหน่อย ไอศกรีม ไอศกรีม หอมมาก
ใน
Go State ไอศกรีม 8 ชั้นนะคะ อันนี้ก็คือ 800 เยนนะ เดี๋ยวลองชิมรสแรกก่อน รสนม สีชมพูเป็นสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต เดี๋ยวลองแคนตาลูปนะคะ แคนตาลูปอร่อย แล้วก็ลองเบอร์เบอรี่กัน <laughs> ทางเข้าเนาะ เข้าไปทะลุเครื่องแก้วไปก่อนเด้อ นี่ร้านอยู่ข้างหน้าเลย ดีมาก โอ้ สุดยอดมาก รสเมลอนคือหอมมาก
มีอาหารคาวด้วยไหมอ่ะ เจ็ดชั้น
คือร้านมันมืดๆเนาะ
เขาสูบบุหรี่กันเนาะ
ไม่มีใครเข้ามาเลย
เริ่มเอียงละ เริ่มเป็นห่อเอ็น
เจ็ดชั้นจริงๆอร่อยไหม800เลยเหรอ
เริ่มละลายแล้วครับ
นี่ขนาดออกมากินข้างนอก
น่าจะละลายยาก <laughs> ไอ้มันไม่เป็นสายรุ้งแบบอันนี้ไง มันมีสองสีอะ
เป็นค่ะข้างบนกินแล้ว
คนต่อคิวเยอะไหมอะ
อืม
ไม่มีคน
ไม่เลย
เหรอ
คุณม่อนก็อยู่ข้างในอะค่ะ นั่งอยู่
สังเกตนะคะเนี่ยร้านปลาหมึก เดินตรงไปเลย
หรือเป็นแค่แก้ว
ได้หรอ
หวานหวานนะคะวันนี้ สายหวาน
ไหนขม ขมอะไร
อืม
แช่อี
อืม